อุบาย พิจารณาขันธ์ห้า กับจิต ขันธ์ห้าก็มีหนึ่ง รูปขันธ์ ก็คือรูปร่างกายของเรานี่แหละ ซึ่งมีแขน มีขา มีหัว มีลำตัว มีสมอง มีตับไตไส้พุง ซึ่งมันประกอบกันขึ้นด้วยธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ให้เราพิจารณาดูสภาวะการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราไปช้าๆ ในขณะที่เราตายว่าจะเกิดสภาวะ อะไรใดๆเกิดขึ้น ให้เห็นด้วยญาณทัศนะ เป็นปัจจตัง สอง เวทนาขันธ์ เวทนา คืออารมณ์ เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากร่างกาย มีเซลล์ประสาทเป็นผู้รับรู้อารมณ์ ส่งไปยังสมอง อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็มีอยู่สามอย่างคือ อารมณ์ความเจ็บปวด ซึ่งทำให้เป็นทุกข์ อารมณ์ แห่งความไม่เจ็บปวด ก็ทำให้เป็นสุข และอารมณ์เฉยๆ มีเซลล์ประสาทเป็นผู้รับรู้อารมณ์ ส่งไปรับรู้ ที่สมอง สมองก็จะจดจำอารมณ์เหล่านี้ไว้เป็นสัญญาธรรมารมณ์ ที่เกิดขึ้นจากเวทนาขันธ์ สาม สัญญาขันธ์ คือความจำ จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เช่นจำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรส จำโผฏฐัพพะ และจำ ธรรมารมณ์ เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากเวทนาขันธ์ เช่น จำอารมณ์แห่งความเจ็บปวดของร่างกาย จำอารมณ์แห่งความสบายของร่างกายได้ที่เกิดขึ้นมาในอดีต เกิดจาก สัญญาขันธ์ เช่น ธรรมอารมณ์ จำอารมณ์โกรธ จำอารมณ์รัก จำอารมณ์เกลียด จำอารมณ์ทุกข์ จำอารมณ์สุข จำอารมณ์พอใจ จำอารมณ์ไม่พอใจ จำอารมณ์ผ่องใส จำอารมณ์เศร้าหมอง ที่เกิดขึ้นมาในอดีตได้ และเกิดจากสังขารขันธ์ เช่นจำความคิดฟุ้งซ่านในวันที่ผ่านมาได้ จำความคิดปรุงแต่งที่เกิดขึ้นจากอดีตได้ สัญญาขันธ์ความจำทั้งหลายเหล่านี้ถูกเก็บไว้ที่สมอง สมองเป็นผู้ทำหน้าที่ในสัญญาขันธ์ สี่ สังขารขันธ์ คือความนึกความคิด สมองเป็นผู้ทำหน้าที่ในการนึกการคิด ไม่มีส่วนใดนอกจากสมอง ที่จะมีความนึกความคิดได้ ห้า วิญญาณขันธ์ คือการรับรู้ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ ที่ออกจากสัมผัสรูป สัมผัสเสียง สัมผัสกลิ่น สัมผัสรส สัมผัสโผฏฐัพพะ และสัมผัสธรรมารมณ์ คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นที่ใจ เราจะสังเกตได้ว่าอารมณ์เหล่านี้มันเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือวางเฉย เช่น คนเป็นโรคหัวใจ หรือมีความเจ็บป่วยทางร่างกาย ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของขันธ์ทั้งห้า เป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็แปรปรวนไปตามธรรมชาติ ก็จะดับไปสู่ธรรมชาติ เป็นอนิจจัง ทุกขังและอนัตตา สติปัญญาหรือวิชาที่เราได้จากการเดินมรรคแปด ควรกำหนดรู้ถึงความเป็นจริงของมัน แล้วปล่อยวางมันไป เพราะมันเป็นทุกขสัจของจริงตามธรรมชาติอันหนึ่ง เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้เจตนาให้มันเกิดขึ้น มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ เสื่อมสลายแล้วก็ดับ ไป ในขันธ์ทั้งห้านั้น จิต จิตคือผู้รู้ที่ไม่มีวันตาย รู้แล้วก็หลงเพราะมีอวิชชาปกคลุมอยู่ จึงหลงว่าจิตนี้เป็นเรา เป็นตัวเรา เป็นของของเรา เมื่อจิตรู้สิ่งใดก็ยึดมั่นถือมั่นเอาว่าเป็นเรารู้ เป็นเราเห็น เป็นของของเรา จิตจะยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่รู้นั้น เพราะจิตมีกิเลสตัณหาภายในตัวจิต มีเจตสิก ผสมอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน แยกออกจากกันไม่ได้ เจตสิกก็คืออารมณ์ของจิตหรืออาการของจิต เป็นอาการที่เกิดจากนิวรณ์ห้า และอนุสัยเจ็ด ถ้าจิตเป็นน้ำ เจตสิกก็จะเป็นคลื่น เมื่อน้ำผัสสะสิ่งใดคลื่นก็จะเกิดขึ้นทันที ดังนั้นเมื่อจิตรู้สิ่งใด อารมณ์ของนิวรณ์ห้าหรืออนุสัยเจ็ดก็จะเกิดขึ้นทันที ถ้าจิตไม่มีความหลงในอารมณ์เหล่านี้ก็ไม่ สั่งการให้สมองคิดปรุงแต่ง ให้เป็นกิเลสตัณหาเข้ามาหาจิตเพิ่มมากขึ้น มันก็จะยุบตัวลงไปที่จิตเหมือนเดิม เช่นเดียวกับคลื่น มันก็จะยุบตัวลงไปหาน้ำเหมือนเดิม แต่เมื่อจิตมีอวิชชา จิตก็จะหลงในอารมณ์เหล่านี้เกิดความชอบและไม่ชอบตามกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในจิต จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว คำว่ากายก็คือขันธ์ห้านั่นเอง จิตจึงสั่งขันธ์ห้า คือสังขารขันธ์ ให้คิดปรุงแต่งอารมณ์ของจิตที่เกิดขึ้น แล้วจิตก็จะยึดมั่นถือมั่นตามกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในจิต เป็นอุปทาน เป็นภพเป็นชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะ โทมนัสอุปายาสะ ต่อไปเรื่อยๆตามสายของปฏิจจสมุปบาท ดังนั้นเราจะเห็นว่าจิตเป็นตัวสมุทัย เพราะจิตมีอวิชชาและกิเลสตัณหา ที่ละเอียดที่อาจทำให้จิตหลงปรุงแต่งในอาการ หรืออารมณ์ของจิตที่เกิดขึ้นได้ เมื่อจิตรับรู้สิ่งใด สมุทัยควรละให้น้อยลง ละความอยากกิเลสตัณหาให้ลดน้อยลงลดน้อยลงจนไม่มีอวิชชาและตัณหา ในขณะที่เราปฏิบัติธรรม มีศีลสมาธิและปัญญา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะพัฒนาปัญญาหรือวิชา ให้ไปถึง ขั้นสูงสุดได้ จนสามารถมองเห็นอวิชชาและตัณหาที่ฝังอยู่ในจิตได้ พวกเจตสิกคือนิวรณ์ห้าและอนุสัยเจ็ด เปรียบดังสีแดงที่ผสมอยู่กับน้ำซึ่งเป็นจิต กลายเป็นน้ำแดง จะทำลายสีแดงออกจากน้ำนั้นไม่ได้เพราะมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันเสียแล้ว ผู้รู้แห่งวิชา ที่สะสมมาถึงขั้นสูงสุด ได้เห็นดังนั้นแล้ว ว่าจะทำลายเจตสิกได้ก็ต้องทำลายจิตไปด้วย ดุจดังจิตเป็นก้อนอิฐ เจตสิกเป็นรอยข่วนบนก้อนอิฐ ถ้าจะทำลาย หรือลบรอยข่วน บนก้อนอิฐนั้นได้ เราจำเป็นจะต้องโยนทิ้งไปทั้งก้อนอิฐเลย เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นแล้ว จึงหาอุบายทำลายจิตหรือจุดต่อมของผู้รู้ หรือจิตนี้ทิ้งไปเสีย โดยเห็นว่า จิตนี้มันไม่เที่ยง เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็เศร้าหมองเดี๋ยวก็ผ่องใส เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่าน เดี๋ยวก็ว่างเบาสบาย เมื่อเห็นความว่างของจิต ที่เราเจตนาที่ทำให้มันว่าง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้ว จิตดวงนี้ก็จะว่าง เปล่าเบาสบาย เมื่อเราเห็นความว่างของจิตกับความว่างเปล่าของจักรวาลธาตุแล้ว มันเป็นความว่างเล็กๆอยู่ในความว่างใหญ่ ความว่างเล็กเป็นอนิจจังความว่างใหญ่คงที่อยู่ตลอดเวลา เป็นธรรมชาติ วิชาจึงได้ทำลายอวิชชา ความหลงในความว่างเล็กของจิตนั้นแตกสลายไป ด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เหลือแต่ความว่างใหญ่แห่งโลกจักรวาลนั่นแหละ ท่านเรียกว่าเข้าสู่นิพพานแล้ว ขออวยพร